ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับวันนี้
โอ้โห วันนี้พี่พศจัดของอาหารให้หนูซะเต็มที่เต็มเปี่ยมเลยนะ
ไม่เราเราแต่งตัวเพื่อต้อนรับ อาหารนะครับจาก
โอ้โหอาหารมื้อดีมาก
เอ่อกินเฮาส์นะครับห้องอาหารกินเฮาส์แล้วก็เทเรสโรงแรมอาวานี่สุขุมวิทนะครับกรุงเทพอยู่แถวๆนั้นพี่ก้องอยู่แถวๆเอ่ออ่อนนุชเขาเรียกอะไรอ่ะ
โรงแรม อืม
สถานีรถเขาเรียกอะไรนะ บี ที เอสอ่อนนุชอยู่ตรงข้ามเทสโก้
บีทีอนุช อ๋อเขาชื่อ Green House และ The Terrace ตัวอาวานีสุขุมวิทใช่ไหมกรุงเทพ
ใช่นะครับเป็นอาหารไทยร่วมสมัยนะครับแล้วก็อาหารนานาชาติเดี๋ยวเราต้อนรับคุณโอรองผู้จัดการทั่วไปนะครับแล้วก็เชฟพินโยครับ
เออ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ วันนี้มาเต็มที่เลยนะ
อืมนะครับ
เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง
อืม
เราจะโชว์เลย เพราะเมนูทั้งสิบเมนูพี่พศ
ครับ ใช่
เนาะ
อืม
เมนูแรกแต่คอนเซ็ปต์ร้านอาหารเป็นไงคอนเซ็ปต์ร้านอาหาร Green House
ก็ร้านอาหาร Green House เรานะครับจะเป็นแบบ all day dining นะครับเสิร์ฟตั้งแต่เอ่อหกโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
อืม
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 ก็อาหารของเราเนี่ยจะเป็นเอ่ออาหารไทยสไตล์ modern นะครับมีความ
อืม
อืม
twist แล้วก็มีรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้าน
ครับ
อ
นะครับ
อืม
นอกจากเมนูไทยเนี่ยก็จะมีเมนูอินเตอร์กับ
ืม
western ให้เสิร์ฟเอ่อเสิร์ฟให้ด้วยครับ
อ๋อ
ครับ อืมนะ
แล้วแล้วพี่พินโยอ่ะเชฟพินโยอ่ะมาเป็นเชฟได้ยังไงอ่ะ
ครับก็ได้ทำงานที่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศเยอรมนีครับ
อืม
อ๋ออยู่อเมริกา
นะ
ก็ได้
กับเยอรมนี
ใช่เขาอยู่ห้องอาหารระดับห้าดาวทั้งนั้นเลย
ได้
โอ
นะทั้งยุโรปแล้วก็อ้เมริกาด้วยนะครับ
อ๋อแล้วที่ห้องอาหารเปิดตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อืม
เอ่อเปิดหกโมงครึ่งนะครับจนถึงเที่ยงคืนครับ
หกโมงเย็น
อ๋อ
หกโมงเช้าครับ
อ๋อหก
โอ้
คือ
โมงเช
ยเร็วเนาะ
ของขอ้งเราเป็น
า
all, all day dining ครับก็ตอน้
โอ
อืม
เช้าเนี่ยเอ่อเราก็จะเสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ต์ breakfast
เบรคฟาสต์
อืม
ใช่ครับ
อืม
ส่วนเอ่ออาหารกลางวันกับอาหารเย็นก็จะเป็นสไตล์
นะครับ
à la carte นะครับแล้วก็มี
เออ
อืม
เมนูเอ่อ à la carte บุฟเฟ่ด้วยครับ
โอ
อื้ ม
นี่พี่พศดูเมนูแรกก่อนเลยอันนี้เมนูอะไรคะ
อืม
อันนี้เป็นหมี่กะทิหมูย่างครับ
โอ้น่ากินมากเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ ตัวเอ่อหมี่กะทิเราอะครับจะเป็นสูตรแบบโบราณนะครับจะ
อืม
ครับ
มีความเข้มข้นหอมมันนะครับแล้วก็ตัวหมูย่างเนี่ยเราเลือกส่วนที่เป็นสันคอนะครับหมัก
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็นำมาย่างจะมีรสชาติที่
กินคู่กัน
นุ่มชุ่มทานคู่กันดีมากครับ
ใช่
อืมโอ้มองไม่เห็นหมูย่างอ่ะอยู่ยกให้ดูอ่ะนี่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 โอ้โหหมูย่าง
น่าทานมากอืม
ชิ้นบึ้มมากนะคะ
ครับ
นะครับใครสนใจก็ไปได้ที่โรงแรมเลยนะ
เนี่ย แล้วนี่อะไรคะ
อืม
อันนี้เป็นเอ่อปูนิ่มคั่วพริกเกลือครับเอ่อสายปูนิ่มเนี่ยต้องชอบจานนี้แน่นอนครับเพราะว่า
อืม อืม
อืม
ปูนิ่มเราเอ่อทอดกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็
อืม
อืม
พริกเกลือจัดจ้านครับ
อ๋อลองกินเลยไหม
อืมนะชิมเลยเหรอ
ก็มันอย่างห้าเมนู
ทานเล่นก็ได้
ทานเลยครับ
อ่ะ
ทานเล่นเป็นกับแกล้มก็ได้
อืม นะครับแล้วอันนี้นะครับอันต่อไปนั่นนะครับ
ตัวนี้เป็นเอ่อหมูฮ้องกับหมั่นโถทอดนะครับ
อ๋อหมูฮ้อง
อืม
ตัวหมูฮ้องของร้านเราจะเป็นสูตรแบบภูเก็ตนะครับ
ครับ
อืม
จะเข้มข้นเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็ตัวหมั่นโถทอดเนี่ยครับเราจะทอดให้กรอบด้านนอกนะครับ
อืม
อืม
ทานคู่กันเนี่ยเข้ากันมากครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อืมแล้วเนี่ยฮะ
นะครับ อื
อันนี้เป็นเมนู signature นะครับ ขายดีที่สุดของทางร้านเราครับชื่อว่า
อืม
ข้าวผัดกะปิเนื้อวากิวย่างหม่าล่านะครับ
รส น่ากินมากอันนี้
อืมใช่เนื้อเป็นชิ้นๆใหญ่มากนะครับ
อืม น่ากินมากอันนี้
เออ
ตัวนี้เราใช้เอ่อเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อข้างบนเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นตัวหม่าล่านะครับปรุงรสด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ตัวเนื้อลูกค้าสามารถเลือกระดับความสุกได้ด้วยครับ
อืมนี่ปูนิ่มอร่อยมาก
อืม
อร่อยไหมครับ
ลองกินดิ
อ่ะอ่ะอันนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชิมพี่ก้องอันนี้ล่ะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเมนูทานเล่นของทางร้านนะครับ
คืออะไร
จะเป็นรากบัวทอดกับน้ำจิ้มบ๊วยมะม่วงครับ
น่าทานมาก
ตัวรากบัวเนี่ยเราจะเคลือบเอ่อแป้ง
อืม
นี่เหรอ
บางๆนะครับ ทอดให้กรอบ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ
อืมนะครับช่องทางติดต่อใครสนใจก็โทรไปได้
อืมจิ้มอย่างนี้
ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า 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 นะครับเออหรือ Facebook Greenhouse Restaurant and Terrace ไลน์ไลน์นั้นช่วยอ่านมองไม่
ครับ
ลาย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 แอป
เห็น
at อวานี่สุขุมวิทครับ
เอาวันเอานี่สุขุมวิท
อืม
อืมโปรโมชั่นมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะครับก็อ่าสำหรับแฟนรายการก้องซดพชร์มูนะครับแค่แจ้งว่าติดตามมาจากทางรายการได้รับส่วนลด
อืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่า
อืมครับผม
อืม
อาหารครับ
ฮะ
ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงสิ้นเดือนครับ
อยู่ใกล้กับบี
อืม
ที เอส อ่อนนุชใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับทางออกสาม
เอาที่สาม
เชื่อมต่อเข้าอาคารเลยครับ
อืม
เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ช่วงเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติบุฟเฟ่หัวละสี่ร้อยนะพี่ก้อง
หลัก ถูกมาก
ใช่
ครับ
คุ้มมากเลยอ่ะ
ต่อท่านนะครับ ช่วงกลางวันและเย็นก็ให้บริการอาหารจานอาหารไทยร่วมสมัยขึ้น บี ที เอส ไปก็ได้นะลงอ่อนนุชอะ บี ที เอสอ่อนนุชทางออกสามนะครับแล้วก็จะไปชิมอาหารอร่อยๆกันแต่ที่จอดรถก็เยอะไปรถรถก็ได้นะ
ทางออกสาม ถึงเลย ดีกว่า
อ่ะนี่เป็นอะไรเนี่ย
บุฟเฟ่สี่ร้อย
นะ
อ่ะเชฟเชฟปิญโยเชิญเลยค่ะ
อันนี้เป็น
อืม
Western set สี่คอร์สของผมนะครับ
โอ
ครับผม
ครั้บ
มีอะไรบ้างอันนี้อันบน
เดี๋ยวขอนำเสนอเอ่อเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ
อืม
เป็นทูน่าทาท่ากับ passion fruit jelly
อันไหน อันนี้เหรอ
ครับใช่
ไม่ใช่อ๋ออ๋อ
ใช่
แล้วก็
อ๋อ
ใช่ครับ
on top ด้วย
ตายแล้ว
orsetta คาเวียร์ซึ่งเป็น
เออ
อ๋อ
คาเวียร์ที่พรีเมียม
นี่นี่อันนี้นะแดงๆนี่ถั่ว
ใช่ไม่ใช่ฉันจบจบกัน
แดงๆทานไม่ได้นะครับ เป็นถั่ว
พดพี่พศกินเลย
ฮะ
เอาเลยพี่พศเอาเลยพศคนแรกเลยออเดิร์ฟเลยพี่พศเอาเลย
อ่ากัดเป็นคำเลยนะครับ
ขอกินอันนี้ได้ไหม
อ่า
อ่ะงั้นหนูกินนี่นะ
ครับ
อ่านี่นะกินทั้งปากเลยใช่ไหม
เออ อุ้ย
นี่อย่างเงี้ย
นะครับ
กินทั้งก้อนเลย
ครับ
มันเป็นออเดิร์ฟ
ก็เดี๋ยวเรียกน้ำย่อยครับ
อืม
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 พี่ก็ไม่มีแล้วน้ำย่อยอ่ะหมด
ครับ
อัน
ต่อต่อ
ครับ
ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย
เอ่อ อ่าจานจานนี้เป็น
อร่อยอ่ะ
crab cannelloni
อืม
ครับ
กุ้งย่างและไข่ปลาแซลมอน
อ่ะ
ครับ
อืมอาไปชิม
ทดลองดู
มีทั้งอ่าซอสไวน์ขาวและ pink sauce
มองไม่เห็น
อืม
ม้วนกับเส้นพาสต้า
อันนี้เป็น à la carte เหรอ
ครับ เป็น Western set ครับ
เป็น
อื
อ๋อ
อ่าเป็น สี่จาน
ม
นี่เหรอทั้งหมดนี่เหรอ
ครับ ทั้งหมดนี้ครับ
อืม
จะเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
เยอะกี่บาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบวกบวก
ไม่แพงนะ
ต่อท่านไม่แพงครับ
ไม่แพงถูก
อ๋อมีอันนี้หนึ่งสอง
ครับ
สาม
สาม
สี่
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 ห้า
ห้า อันนี้มีให้เลือกระหว่างเนื้อกับปลาแซลมอน
เยอะนะ
สำหรับ
อืม
ไม่แพงนะคุณ
คนไม่ทานเนื้อก็ทานปลาได้
นี่ขนมเหรอครับ
อืม
ครับเป็นขนม
อร่อยพี่ก้อง
ต่อไปอะไรคะ
เป็น
ซุป
เยรูซาเล็มอาร์ติโชกซุป เป็นซุปแก่นตะวันที่บ้านเราเรียก
อืม
ซึ่งวันนี้นำสายพันธุ์ยุโรปมานำเสนอให้กับท่านผู้ชม
อื ม
ครับ
ซึ่งมีกากใยคุณค่าทางอาหารสูง
แล้วนี้อะไรเนี่ย แล้วนี้อะไรครับเมื่อ
อืม
เป็น
กี้
เนื้อปูม้วนกับเส้นพาสต้าหรือว่าคาเนโรนี่
อ่ะเอามีดตักให้พี่พศ
ครับ
ต้องเอามีดตักกินเลย นี่ใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้จะมีความมันมีหอมเนื้อปู
อ่ะพี่พศพี่พศอ่ะ
อันนี้เป็นแป้งเหรอ
ครับเป็นเส้นพาสต้าครับ
แป้งห่อ
แป้งห่อ
แต่เราใช้ตะเกียบนะ
ครับได้ครับ
อืม ง่ายอ่ะ
อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ
พันสองไม่แพงนะคุณ
ไม่แพงครับ
ถูกมาก
จับต้องได้
ให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงสิ้นเดือนนะครับสำหรับแฟนรายการครับ
โอ้ถูกมากพวกนี้ต้องกินไหมซุป
พี่ก้องกินเลย
ไม่กินเหรอ มาลองดู
ครับ
เนี่ยต่อไป
ทาน ทานคู่กับขนมปังกรอบ ทรัฟเฟิลได้เลยนะครับ
อืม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 
ต่อไปเป็นอะไร
จานต่อไปเป็น king salmon กับ green pea purée และซอสไวน์ขาว
อืม
ซึ่งผมเลือก king salmon เป็นเนื้อที่แน่นมี texture ที่ดีกว่าแซลมอนพันธุ์อื่น
นะ
นะครับ
อืม
นะอันนี้ สองอันนี้เลือกได้อันนี้เป็นเนื้อ
เลือกได้ครับ เป็น Australian tenderloin มากับตับห่านย่างและเห็ด morel
อืม
โอ้โห
ซึ่งผมนำเห็ด morel จากยุโรปซึ่งมีกลิ่น
พันสองเลือกเนื้อได้ด้วย
และเอกลักษณ์ ของเห็ด
อ๋อ
ได้ได้เลือกได้
และ สุดท้ายนี้ขนมใช่ไหม
ครับ ครับผมเป็นยูสุพัฟเฟ่
เป็นอะไรอะครับ
chili นะครับ
อืม
มีความมันหอมหวานและเผ็ดในลำคอนิดๆเป็นการ
อืม
จบคอร์สสี่จานได้อย่างลงตัวเลยครับ
อืม
จะบอกคุณนะว่าซุปเขาดีมากเลยพี่พศซุปดี
ขอชิมเนื้อหน่อยนะ
เป็นถ้าใส่ healthy ทานได้นะครับ ลดน้ำตาลในเลือดได้
ดี เดี๋ยวลองลองช้อนตกลองช้อนตกจากเนื้อจากจานหน่อย
มันมันตกไหม
เดี๋ยวผมจับให้ไหมครับผมจับให้
อาจารย์ให้พศอาจารย์ให้พศจานเลย อันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นแซลมอน
วุ้นเนื้อเขานุ่มนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวว่าลองกินแซลมอนสิ
เนื้ออร่อยมาก
ดีไหม
นุ่มมาก
เดี๋ยวกินแซลมอน
ต้องทานคู่กับตับห่าน
คุณ
อ๋อเหรอครับ
พันสองคุณจะกำไรเหรอ ชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยอ่ะเก็บไปฮะ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรายการเรา
ใช่ครับ
โอ้โห
แค่บอกว่าติดตามมาจากรายการครับ
โอ้โห
เนื้ออร่อยมากอืม
ได้จนถึงสิ้นเดือนนะครับ
อืมคุ้มมากเลยอ่ะ อืม พี่พศลองกินนี่ดูดิ
ไหน
แซลมอน อืม บอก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 โปรหมดเลยบอกอีกทีหนึ่ง
ครับก็สำหรับแฟนรายการก้องซดพชร์มูนะครับให้ส่วนลด
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับค่าอาหาร
อืม
เอ่อจะเป็นเอ่อในส่วนของตัวเซตเมนูของเชฟพินโยก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเมนูอาหารเอ่อจานอื่นในร้านก็ได้ครับเราให้ส่วนลดค่าอาหาร
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า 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 นะครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ใช่ครับ
นะครับอืม
อ่ะลองทำหมูย่างดู
อ่ะ อุ้ย
เก็บตายแล้วอ่ะให้พี่พศหน่อยเสียดายของมากใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ครับ
แสดงว่ามีใครแย่งเรากินเนี่ยพี่ก้อง้ตกเลย
โอ ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย
มาเสียดายมากหมูเขาไอ้คอหมูย่างเขาดีมากๆพี่พศอานนท์อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
นะ ใช่เหรอนี่คอหมูเหรอ
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
เป็นสันคอหมู
สันคอหมู
เก้าเจ็ด
ครับ
พี่ก้อง
ห้าห้าห้าครับ
ซึ่ง
อืม
เราเลือกแบบมีชนิดที่มันน้อย
อืมแต่เนื้อเขาอร่อยมากพี่ก้อง
ครับ
โอ้ใช่ไหม
เนื้อเขาแบบ
เนื้อไหน
เนื้อเนี่ย
เป็น Australian Tenderloin
กินอีกสิ
อืม
มากับตับห่าน
นะ อืมใคร
ข้างบนข้างบนตับห่างใช่ไหม
คุณก้องลองไหมครับ ครับ
จะลองตับห่างสิ
อืม มื้อเลยไม่กินเส้นหมี่เหรอ
อืมอืม
เขาเรียกอะไรนะ
เอาเอาไว้หน่อยไว้หน่อย
หมี่กะทิเหรอครับ
ตัวเซตนี้เราจะเน้นเอ่อเมนูเอ่อเครื่อง ingredient ที่มันเป็นพรีเมียมนะครับ เอามาทำให้ทานกันค่อนข้างหายากนะครับ
อืม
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 นี่หมี่กะทิป่ะ
ใช่ครับ
ครับได้ได้นะครับ
อ่ะ บอกเบอร์บอกเบอร์บอกชื่อร้านเลย
เอ่อห้องอาหาร Greenhouse and Terrace นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า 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 ครับ
อืม เปิดกี่โมงกี่โมงฮะ
หกโมงครึ่งนะครับ ตั้งเอ่อตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนครับ
ถึงเที่ยงคืน แล้วแล้วปิดไหมมีปิดวันไหนไหม
ไม่ครับ เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันอย่าลืมไปได้
ครับ
ตอนเช้าบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
ตอนเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์อ่าเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารเช้าครับ แล้วก็กลางวันกับ
อืม
อร่อย
กับกับเย็นเนี่ยจะมีทั้ง à la carte นะครับแล้วก็มีเป็น
อืม
อืม
à la carte ด้วยครับ
ไป บี ที เอส อ่อนนุช
อื
<coughs> ทางออกที่สามนะครับแต่ถ้าใครขับรถไปก็ไปตรงนั้นเลย
ม
พุ่งไปเลย บี ที เอส อ่อนนุชแล้วก็มีโรงแรม
ตับห่านเขาเลิศ
นะครับชื่อโรงแรมอวานีสุขุมวิทนะครับอ่ะ
อืม ร้านอาหารชื่อ Green House แอดแอด
and Terrace ครับ
เดอะเทเลส
อืมนะ
อ่ะ มอบป้ายค่ะ
ฮะอร่อยจนต้องกราบครับผม
อร่อยนุ่มกราบค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อร่อย
ครับ
ขอบคุณครับ
มาก
อย่าลืมแวะไปเสาร์อาทิตย์นี้หรือวันนี้ก็ได้นะเขาเปิดทุกวัน
โอ้โห อืม
เออตอนนี้ช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปมูเตลูกันที่เกาะกลางทะเลกับ ศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายบ้าน บ้านขุนสมุทรจีนนะฮะขอพรเรื่องสุขภาพการเรียนร่าง การงานแล้วก็โชคลาภนะฮะอืมนะ
อ้าว ไป
เนื้อยังติดอยู่ที่ปากเลยมันหอมมากพี่ก้องเลย
อร่อย นี่ตับห่านเขาดีมากตับดีมาก
พูดไม่ค่อยถนัดอืม อ่ะเบรกสักครู่เออต้องขอบคุณกันไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผม
ครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับไปมูเตลูกัน
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
บอกเลยครับวันนี้เราจะมามูกันแบบปังๆเลย
โอ้โห
บอกเลยนะที่นี่นะ ใครที่เรียนหนังสืออยู่นะครับ หรือว่าเรียนปโทปเอกนะครับ
ค่ะ คือเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
การเรียนต้องมามูที่นี่นะครับ แล้วก็
นี่ความพยายามของพวกเรานะ
พูดเล่น หนทางไหมฮะ
ใช่อีกยาวไกลความพยายามจะทำให้เราสำลิดผลกับคุณผู้ชม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะว่ายน้ำไป
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับวิทยากรชุมชนนั่นเองครับสวัสดีครับพี่เอ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเลขา
สวัสดีครับ
พี่เอก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามเลยคือหนึ่งเนี่ยความเป็นไปเป็นมาของศาลครับเนื่องจากครับพี่เอดูทางเข้าคือเดินมาไกลมากแล้วก็มีศาลอยู่ตรงนี้ซึ่งศาลนี้มีชื่อศาลว่าศาลเจ้าพ่อ
หนุ่มน้อยลอยชาย
หนุ่มน้อยลอยชาย
อืมทำไมถึงชื่อนี้ล่ะคะหนุ่มน้อยลายชาย
ก็คือ ทำไมถึงชื่อนี้ฮะใช่ใช่
คำว่าหนุ่มน้อยลอยชายเนี่ยมาถอดจากสิ่งที่เห็นคือตุ๊กตาไม้รูปเด็กก็หนุ่มน้อยแล้วท่านลอยไปจากชายทะเลก็คือ
ครับ
อ๋อ
ลอยชาย
คือยังไงครับลอยมายังไงครับ
ก็คือชาวประมงบรรพบุรุษของพวกเราออกไปทำการประมง
อืม
กู้ขึ้นมาทุกครั้งเลยได้แค่ตุ๊กตาไม้ชิ้นนี้ทิ้งไปทำการประมงไปก็เข้าอีก
ไม่เขาเขา
คือคือติดตัวนี้มาอย่างที่องค์
เขาทิ้งจุดเดิมหรือเปล่า
เขาทิ้งคือการทำประมงมันต้องเดินเรือไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ก็เข้าอีก
ค่ะ
อ๋อก็คือหมายความว่าคือชาวประมงออกไปจับขึ้นมาได้ท่านแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วก็ไปอีกข้างหน้าอีกเป็นกิโลกิโลก็ได้ท่านอีก
ก็ได้ท่านอีก
ใช่
โอ้โหแล้วทีนี้เนี่ยพี่เจิ้นอยากรู้ค่ะว่าที่เนี่ยที่ติดตามมาเนาะมีแบบระดับด็อกเตอร์เลยมาขอเรื่องเรียนเรื่องอะไรทำไมถึงต้องมาขอเรื่องเรียนนะครับพี่
ใช่ หลายๆคน ก็คือที่เนี่ยหมู่บ้านที่เรียนรู้เรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็จะมีเด็กเข้ามาทำวิทยานิพนธ์เยอะผู้ใหญ่สมองก็แนะนำไปขอเจ้าพ่อดิแนะนำทุกคนได้แทบทุกคนน่ะ
ครับ
อ๋อเรื่องเรียนแบบว่าให้สำเร็จอะไรอย่างงี้เหรอ
ก็เลยใช่ใช่ก็เลยเป็นการเล่าขานกันมาโดยตลอด
ได้ครับงั้น
นอกจากเรื่องเรียนก็เรื่องอื่นด้วย
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับความงามขององค์ท่านก่อนดีกว่าครับไปครับ
ค่ะ อ่ะไปพี่เอ๊นำเลยโอ้โหพี่เจิ้นค่ะ
ครับ
เรื่องปาฏิหาริย์นี้ไม่จบนะเพราะว่าเกิดขึ้นกับพี่เอเองเลยอยากให้พี่เอ
จริงเหรอพี่เอ
จริงจริงจริงฮะจริงฮะ
ช่วยเล่านิดนึงค่ะปาฏิหาริย์
ศาลเจ้าพ่อจะเก่งเรื่องของการการศึกษามาขอพรก็จะมีผู้ปกครองของเด็กเขาอยากให้ลูกเขากับหลานเขาสอบเข้ามหาลัยมหาลัยหนึ่งได้
อืม
เขาดูในโทรทัศน์เขาก็บนกลางแจ้งที่บ้านเขาทีนี้สรุปว่าไอ้เด็กสี่คนนั้นมันสอบเข้าได้พร้อมกันหมดเลยเสร็จแล้ววันที่เขามาแก้บนเนื่องด้วยเมื่อก่อนการคมนาคมที่เนี่ยมันลำบากต้องเหมาเรือเข้ามาแล้วเนี่ยช่วงเดือนเนี่ยพอเหมาเรือเข้ามาแล้วเนี่ยคนขับเรือก็จะบอกคนที่มาแก้บนน่ะให้ให้รีบให้รีบมาแก้บนนะอยู่ได้แค่สองชั่วโมงถ้าเย็นน้ำมันแห้งกลับไม่ได้ต้องกลับตอนมืดใช่เสร็จแล้วทีนี้คนไม่เคยมาที่นี่อ่ะก็เฟ้งอยู่ตรงนู้นอ่ะศาลอยู่ไหนอ่ะตัวเองก็งงแล้วกูจะแก้บนยังไงวะก็เลยคุยกันว่าเอาน้ำก็แห้งลงเดี๋ยวเอาของเนี่ยแก้บนตรงนั้นเลยแล้วก็กลับจังหวะที่กำลังแก้ผลไม้เพื่อจะแก้บนตรงนั้นน่ะอยู่ดีๆก็มีเด็กผมแกะเดินไปเขานึกขึ้นได้ว่าถามเด็กดีฝ่าหนูหนูศาลเจ้าพ่ออยู่ตรงไหนเดี๋ยวป้าจ้างหนูพาไปทีเด็กก็พยักหน้าเขาก็เก็บถุงเก็บอะไรเดินตามเด็กมาวันนั้นก็จะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งมาทำรายงานส่งอาจารย์อยู่กับผมบนเนี้ยผมก็เห็นเขาเดินมาแล้วผมก็เรียกคุณป้าครับมาแก้บนเหรอครับเขาบอกมาแก้บนอ่าผมก็เชิญขึ้นมาเลยครับพอเขาขึ้นมาบนศาลเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์จ่ายค่าจ้างเด็กก่อนผมก็เรียกเด็กข้างล่างว่าเฮ้ยใครป้าเขาจ้างใครมามาเอาตังค์แล้ว
น้ำลด น้ำลด
อืม
คุณป้าบอกไม่ใช่เด็กคนนั้นน่ะมันนำเขาเข้ามาแล้วมันขึ้นมาบนศาลเนี่ย
โอ้ โอ้ย
ผมก็เด็กสามสี่คนมองหน้ากันขนลุกสู้เลย
แต่คุณป้าก็เหมือนมีแบบเด็กแก่นำมา
อ๋อ อันนี้ก็เลยเรื่องเลยคือปาฏิหาริย์
ใช่
อ๋อแต่เรื่องแบบการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเห็นเอ๊บอกว่าถ้าเกิดตัวเองไม่สบายถ้าเกิดแฟนมา
ครับ
ใช่ใช่ถ้าป่วยโรงพยาบาลแล้วจะมาบนบานศาลกล่าวคนที่ป่วยจะเจอเด็กไปหาถึงเตียงคนไข้เลย
ขอ
อ๋อ
ถ้าเกิดมาขอพรว่าให้เราหายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อครับแสดงว่า
โอ้โหพี่เจิ้น
ค่อนข้าง
ท่านก็เป็นห่วงลูกหลานที่อยู่ในที่นี่เนาะ
เนาะ อยากไหว้โอ้
ฟังพี่เอ๊ เล่าแล้วอยากไหว้เลยพี่เอ๊รำไหว้นิดนึงได้
ใช่
ครับ
ไหมฮะ งั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาขอพรพร้อมกันเลยนะครับ แนะนำนะครับให้ขออย่าบนนะครับ
ครับผม
แล้วก็คือที่นี่นอกจากมีศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายแล้วนะครับ ยังมีโฮมสเตย์
อืม
มีศูนย์เรียนรู้
ใช่
ค่ะ
แล้วก็สามารถมาปลูกป่าชายเลนได้ด้วย คือถือว่ามาที่นี่คือสามารถพักผ่อนที่
ใช่
ครบเลย
นี่ได้เลยครบเลยนะฮะ แล้วก็ได้ข่าวว่าช่วงนี้นะครับ ทางศาลเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจทำ
อ๋อ
ครับ
นะครับ ชวนบอกบุญนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองครับ ก็คือเราจะสร้างเสาจี้กงมังกรพันเนาะยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจร่วมบุญนะครับ
ผ่าน ลง ครับ
สามารถนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้
อ่า
ได้เลยนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากๆเลยครับจริงๆ
ครับ
พี่เจิ้นแต่อยากรู้อีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ครับโอ้โหได้รับข้อมูลเยอะมากเลย ทำไมฮะ
ที่เนี่ยค่ะเปิดปิดกี่โมงอ่ะ
เออลืมเลย
เนาะเพราะว่ามันจะค่อนนะ
เปิดทั้งวันครับเปิดทั้งวันทั้งคืนใช่
ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับผมนะวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เอมากๆเลยครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับยังไงก็วันนี้หมดเวลารายการของก้องซดพชร์มูแล้วครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ